ที่มาของเขาช้างล้วงมียังไงบ้างคะ
เขาช้างล้วงเหรอครับ เอาเป็นประเพณีปักธงชัยนะครับ เป็นประเพณีท้องถิ่นของอำเภอนครไทยครับจะจัดทุกๆใน วันขึ้น15ค่ำเดือน12หรือวันลอยกระทงนะครับ เชื่อกันว่าการปักธงไทยจะทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขกินดีอยู่ดีนะครับ ปักธงชัยเพื่อระลึกถึงพ่อขุนบางกลางท่าวหรือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัยนะครับ แล้วก็ จะมีการแห่ธงขึ้นไป3ผืนนะครับ ไปปัก 1เขาฉันเพล2เขาย่านไฮและ3เขาช้างล้วงครับ เขาช้างล้วงจะตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการครับจะอยู่ในเขตอำเภอนครไทยและอำเภอชาติการนะครับมีพื้นที่ประมาณ543ตารางกิโลเมตรครับถ้าตีเป็นไร่ก็ประมาณ 350,000 ไร่โดยประมาณครับ สามารถขึ้นไปได้ตลอดครับ ก็จะมีที่ท่องเที่ยวก็คือเขาช้างล้วงระยะทางประมาณ3กิโลเมตรนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ น้ำตกชาติการเป็นน้ำตก มี7ชั้นแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือน้ำตกนาจารครับอยู่ บ้านนาจารชาติการ มีครับมีก็อันนี้จะเป็นหน่วยพิทักษ์นะครับหน่วยพิทักษ์ชก2เขาช้างล้วงจะมีทั้งหมด7หน่วยพิทักษ์แล้วก็สำนักงานอยู่ที่ชาติการครับ
ปัจจุบันนะคะ ประเพณีปักธงชัยนะคะ เป็นของชาวอำเภอนครไทยนะคะ ได้รับขึ้นทะเบี เป็นมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของประเทศนะคะ ด้วยปัจจุบันนะคะ ประเพณีปักธงชัยค่ะ เป็นประเพณีของท้องถิ่นที่สำคัญของอำเภอนครไทย โดยจะมีการปักธงชัยเป็นจำนวน3ผืนค่ะ ที่ชาวบ้านนะคะ เป็นคนทอ แล้วก็จะขึ้นไปปักธงชัยบนเขานะคะ วันที่ 14-15 ค่ำเดือน 12 นะคะ ของทุกปีค่ะ เพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจของประชาชนชาวอำเภอนครไทยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ประเพณีปักธงชัยอำเภอของอำเภอนครไทยนะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมค่ะ
หนึ่งนะคะ เชื่อว่าการปักธงจะทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข กินดีอยู่ดี โดยมีความเชื่อว่าถ้าปีใดไม่ไปปัก จะทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ที่ทำให้ชาวบ้านเกิดความเดือดร้อนหรือเสียชีวิตได้ เนื่องมาจากสาเหตุต่างๆ เช่น นาคราชจะมาล้างบ้านล้างเมือง ยักษ์จะมากินคน หรือช้างจะมากินข้าวที่ชาวบ้านทำการเพาะปลูกไว้ จากคำบอกเล่านะคะ ชาวบ้านได้ติดตามช้างไป พบว่ารอยเท้าช้างจะหายไปบริเวณเขาช้างล้วงทุกปี ความเชื่อในปีนี้เป็นที่ยอมรับและกล่าวถึงอยู่เสมอในหมู่บ้านนครไทย เพราะชาวบ้านหยิบยกเรื่องราวที่ปีหนึ่งชาวนครไทยนั้นไม่ได้ไปปักธง ในปีนั้นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆ เสียชีวิตไปหลายคน ตั้งแต่บ้านวัดเหนือจนถึงหัวล้อง ในช่วงเวลาเดียวกันในปีนั้นชาวบ้านต้องขึ้นไปปักธงชัยภายหลังค่ะ สองนะคะ ประเพณีปักธงเพื่อระลึกถึงพ่อขุนบางกลางหาว เมื่ออพยพมาอยู่ที่เมืองนครไทยครั้งแรกได้เกิดการต่อสู้รบกับพวกเจ้าถิ่นเดิมที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ มีการต่อสู้ลุกไล่กัน จนถึงเทือกเขาช้างล้วง ทัพของพ่อขุนบางกลางหาวได้รับชัยชนะ จึงเอาผ้าคาดเอวของพระองค์ผูกปลายผ้าปักที่ยอดเขาช้างล้วง ไว้เป็นอนุสรณ์ที่มีชัยชนะแก่ศัตรู และพระองค์ได้สั่งลูกหลานทั้งหลายไปปักธงจุดชัยชนะ ศึก เพื่อทำการรำลึกถึงชัยชนะของพระองค์ทุกปี ถ้าปีใดไม่ขึ้นไปปักก็ขอให้มีอันเป็นไป
ค่ะเขาช้างล้วนนะคะ จะมี2ด้วยกัน2ทุนนะคะ คือทุนทางธรรมชาตินะคะ ที่จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่จะอยู่ในเขาช้างล้วง จะมีเขาให้ขึ้นแล้วก็จะมีต้นไม้ภูเขา แล้วก็มีน้ำตกข้างหลังเขาค่ะ แล้วก็จะมีทุนทางวัฒนธรรมนะคะ ที่คนในท้องถิ่นนะคะ จะมีการจัดประเพณีขึ้นเขาในทุกปีค่ะ ในเดือน 12 เช้านะคะ จะมีการเดินขบวนปักธงชัยเอาธงนะคะ ที่ชาวบ้าน ร่วมกันทอนะคะ ขึ้นมาปักที่เขาช้างล้วงนะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะ ก็จะมีการจัดงานนะคะ เป็นตลาดเพื่อให้ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ